ต้มน้ำกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้จะ ต้มเล้งกับพี่น้องจ๋า ต้มเล้งก็คือต้มกระดูกนี่แหละพี่น้องค่ะ รอสักแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้ออาจจะใช้เวลานานเนาะ ป๊าดพี่น้องจ๋าต้มมาสามชั่วโมงแล้วค่ะพี่น้องน่าจะได้ที่แล้วมั้งเนี่ย โอ้ยกระดูกใหญ่มากเลย พี่น้องมากินต้มกระดูกเด้อบัดนี้เด้อ
แม่
ค่ะ
ต้มกระดูกมันกระดูกมันใหญ่กว่าเนื้อหรือเปล่า
โอ้กระดูกก็ใหญ่กว่าเนื้อสิคะ
มันดูแบบใหญ่
โอ้ย
มาก
พี่น้องจ๋า มีแต่กระดูกใหญ่ๆ อืมเอาพี่น้องมา วันนี้จะกินต้มเล้งกันนะจ๊ะ โอ้โหกระดูกอะไรน่ากลัวที่สุด แล้วนี่สิเป็นหมาเด้อพี่น้องเด้อ แต่อันใหญ่ๆบักเอฟบักเอฟเลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ my god โอ้ย เลือดปืดปือ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง ใหญ่มาล่ำมาเหลือ คักขนาดเลย โอ้ มาพี่น้องมาลาดน้ำมาเนี่ย ราดน้ำราดน้ำพี่น้องน้ำต้มเล้งเนี่ย ฮ้อนๆเนี่ย
เหมือนไฟดับเลยแม่
หลังจากที่เขาต้มไอ้หมูเนาะพี่น้องเนาะต้ม สามชั่วโมงพี่น้องค่ะต้มหมูนี่สามชั่วโมง กว่าจะเสร็จ แล้วก็มาทำน้ำจิ้มราดนะพี่น้องเด้อ เรียกต้มเล้งจ้า โอ้เทหมดหม้อเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ สีสัน
โอ้ดูน่ากินนะแม่
เอาแล้วน่ากินละลูกกินไหมล่ะ
กินไม่ได้มันเผ็ด
เออไม่เผ็ดหรอกค่ะ
เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเหมือนมีความเหมือนคล้ายๆกับไฟจะดับเลยนะทุกคน
ไม่ดับหรอก ทักทายเฉยๆโอเคจ้ะพี่น้องจ้ะ
ทักทาย
เด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บน้ำกันบัดนี้ กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อหลังจากเขาเฮ็ดไอ้ ต้มกระดูกหมูแล้วแล้วพี่น้องจ้ะมาพี่น้องจ้ะ มากินต้มเล้ง ภาษาไทยเขาเอิ้นต้มเล้งอย่างพี่น้องเพื่อสิแล้วต้มมาสามชั่วโมงพี่น้องต้มแต่ เช้าๆพุ่นนะ เพื่อสิได้กิน กลัวหมูกระดูกสิเปื่อยนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมามาซิมเบิ่ง มื้อนี้ก็บ่ได้ปรุงน้ำจิ้มให้พี่น้องมื้อนี้พี่น้องเด้อน้ำจิ้มก็มีหยังหลายหรอกพี่น้องก็เฮ็ด สูตรน้ำจิ้มต้มยำนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวชิมน้ำค่ะพี่น้องเสียบ่ อืม เปรี้ยว ต้มเล้งนี่ต้องออกเปรี้ยวนะพี่น้องนะเปรี้ยวมะนาว อืม สุดยอดพี่น้อง นี่กินต้มเล้งต้องใช้มือนะจ๊ะไปลูกพริก
โอ้โหพริกเยอะมาก
พริกเยอะมากกินไหมลูก
โอ้
มามาพี่น้องมา โอ้ยไปคุณน่ะ
โห
ล้างพริกออกก่อน <laughs>
มันจะเผ็ดเกินไป
เออน้องพลอยบอกจะเผ็ดเกินไป อืม เดี๋ยวหนูจะเอาไหนลูกหยิบออกมาเลยครับ
โอ้โห
เอากินกับแม่เหรอโอเคได้
อือหือพริกล้วนๆ
ไปล้างน้ำก่อนสิคะ
ไม่จำเป็น กินสดๆไปเลย
ว้ายสุดยอด
พี่โฟกเป็นคนรักเผ็ดอยู่แล้ว
อืมเริ่มมาเผ็ดอยู่แล้ว อืม เอาเข้ามาลูกกวง อืม
อืม
ขึ้นจมูก
ก็กินค่อยๆดิ
รู้ว่าที่มันขึ้นจมูกเพราะว่าพริกมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
ใช่
ดูอย่างเช่นอันนี้สิเยอะกว่าอีก
ถ้าอยากล้างพริกกันแล้วแต่คุณ
วันนี้คุณนาย นั่งพากอย่างเดียว คุณนายกินไม่ได้
ไม่ได้เผ็ด
อ้าว กินไหมในลูกโป่ง อืม
บอกเลยว่า เผ็ดมาก
อืมอร่อยลูก
ดูเนื้อของเขาสิ ใช้มือใช้มือ ใช้มือ จะได้แสบมือ อร่อยไหม
หักออกมาอย่างนี้ครับ ล้างน้ำก่อน อ่านี่หนู สองมือสองมือลูกสองมือเลยครับนี่ยกไปหาตาไอ้นี่ถ้วยหนูเลย
กินพริกเข้าไปเลย
โอเค
ทุกคนเมื่อกี้น้องพลอยเห็นว่ามีพริกติด
หักออกหักออก
มีพริกติดมือพี่ละโป่งค่ะพี่ละโป่งอมเข้าไปเลยค่ะ
อืมเนี่ย นะพริกพริกพริกล้างก่อน
แม่
ค่ะ
กินได้ไหมอ่ะโอ้โหพริกเยอะมากเลย
โอ้สุดยอดนะลูกดูสิ
สิ เนื้อน่ากินมากเลย
อืม
เอามือจับข้าวกินเลย
เป็นปากเป็นคำยังนะ
มือตก
สุดยอดมากไหมครับ
คนเห็นกระเทียมไหมคะ
อืม
ดูมาเป็นก้อนๆกันนะเนี่ย
พริกเยอะมาก
มีพริกสีเขียวสีแดง
อืม
แล้วก็มีกระเทียม นะครับ บอกเลยเผ็ดมาก เผ็ดจน อาจจะทำให้หน้าแดงก็ได้ก็ได้
ทำให้หน้าแดงพ้นเผ็ดค่ะ
โหเสียงกินพี่โฟแบบ เสียงกิน
บอกเลยนะพี่น้องค่ะ เมนูนี้อย่าหาทำ ไปซื้อกินดีกว่าพี่น้อง
อย่าหาทำเพราะ
ใส่เวลาต้มดนครับ
มันเผ็ด
อาสิว่าสิเฮ็ดกินเองนี่เออ
พี่บอกมีอะไรติดแก้มนาย ไม่ใช่ตรงนี้
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินจนเลอะแก้มเลยค่ะทุกคน ดูสิดูพี่โฟกสิ
และอร่อยสิคะ
กินเลอะแก้มจนหนุ่มไม่รู้ตัวเลยเลยเนี่ย
กินกิน เนี่ยเวลากินน่ะ หักอย่างนี้ นี่ รู้ไหม เนี่ย เอามือแย่เข้าไปในซอกในหลืบมัน ลูกก็ไม่เคยกิน กินไม่เป็นอีก
ไม่รู้นะครับเพราะว่า
นะต้มเล้งเขาเอามือแย่เข้าไป
เพราะว่าไอ้ต้มเล้ง
กินเหมือนพี่โฟกนั่นแหละสุดยอดพี่โฟก
ท่าทางน่าจะอร่อยน่าดู
เดี๋ยวคุณนายจะกินหมูกระทะ คุณนายอยากไหมคะ
อยากอยากอยากหมูกระทะ
อ้าว อยากหมูกระทะ
อยากหมูกระทะไปขอพ่อหน่อยมา ตังยังไม่ทันได้โอนเข้าเลย
เดี๋ยวเราก็รอก่อน ใช่ไหม
ใช่
อืมโอเค อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อันนี้เนื้อมันไหลพี่น้องเพราะเป็นกระดูกช่วง กระดูกสันหลังมัน เป็นไหมครับ อ่ะกล้อง อืม อืมนี่ใครมา สุดยอดไหมลูก ใครฟันไม่ดี ใครฟันไม่ดีกินไม่ได้นะเนี่ย นี่ข้าวจะหมดแล้ว
โอ้ เสียงกิน
อร่อย
อร่อยมากเลยใช่ไหมคุณแม่
อ้าว ต่อไปพี่น้องจ๋าโอ้ยล้างพริกก่อน
นั่นพริกเยอะมากเลย
อุ้ยร้อน
แม่โดนน้ำแล้วมันร้อนใช่ไหมแม่
ดูกระดูกหมูนี่แหละ
อ๋อ
อืม รสน้ำมันสะใจแล้วพี่น้อง ไงลูก สดชื่นไหมครับ ไม่กระดูกมาจากนี้กันนะครับ กินหมดยัง ไหนดูดูแม่ดูดิ เฮ้ยลูกชายกินไม่เป็น เดี๋ยวเพียบเลย ลูกชายต้องหักมันลูก นี่เย่เข้าไปนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ลูกไม่เคยกินต้มเลย เห็นไหม มันแต่เนื้ออยู่ข้างใน ต้มเล้งก็คือต้มกระดูกดีๆนี่แหละ นี่ลูกชายต้องหักอย่างนี้ลูกเห็นไหมนี่มีแต่เนื้อมันทั้งนั้นเลย หักออกมาก่อนครับหักมันเป็นชิ้นเล็กๆนั่นแหละ กิน เออนี่หักอย่างนี้เห็นไหมมันเป็นข้อใครข้อมันโอ้เนาะ นี่หักมาเนี้ย อืม อือหือสุดยอด เอามาลูก นั่นแหละ อืม มา อืม อืมลองอ่ะเออ ไม่แต่ชิ้นใหญ่ๆ ค่ะ
แม่
ค่ะ
กินไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ยโอ้โห
กินอะไรที่นะลูก
แป๊บเดียวจะหมดอยู่แล้ว เหลือสี่ชิ้น
เอามือแย่ครับ อืมนั่นแหละ อืม ถูกต้อง หักเนี้ย
กินแล้วอะ
กินไปกี่อันเอง
สามนี่
ฮะ
สามนี่
บาท นี่กินอย่างนี้เดี๋ยวนะ เนื้อมันเหลือเยอะ นี่นะ
เห็นแล้วนึกถึงหมูกระทะทันที
<laughs> ใจเย็นลูก ใจเย็นนี่ก็ได้กินน้ำหมูกระทะ อ่ะพี่โป๊กอ่ะ
ไม่กินแล้วไม่หิวกินแล้ว
อันนี้เนื้อเยอะ
อิ่มแล้ว
ไม่ให้หนูกิน
อืม
อืมพี่โป๊กกิน ดูดิมีแต่เนื้อนะทำไมหนูกินอย่างเงี้ยลูก อืมเอานิ้วแหย่เข้าไปเลย หักออกก่อนปรุง หักเลยลูก โอ้ยกระเด็น อืมนี่นี่นี่ เอา
อืม
กระดูกออกก่อน เอากระดูกออกก่อน กระดูกมากองไว้นี่ เออ
อืม
ไปกินกระดูกใส่รวมกับเนื้อแล้วมันจะรู้ไหมอันไหนเนื้ออันไหนกระดูก อือหือสุดยอด เป็นไงลูก อืม อืม อ่ะ
ตกไปหลายวันแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วไม่กินครับ
เห็นแล้ว โอ้โห ไปหน่อยไหม อีกนิดนึง
ไม่ไหวแล้ว
นิดนึงนิดนึงอ่ะ
กินอย่างกับคนป่า
<laughs> กินยังไงคนป่า
คนกลางคนป่าเขาจะกินแบบสวบๆเลย
นี่แล้ว แล้วคนป่าด้วย เขากินแบบซุบๆนะ ซุบๆเป็นไง
แบบ อย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ก็จะกินแบบนั้นนะครับ
อ๋อเหรอเหรอ
หนูก็เคยดูนะมีตอนหนึ่งแบบเขากำลังแบบกินปูแบบ ชอบกินแบบเนี้ย
อืมก็อร่อยเลยใช่ไหม
แบบอืม
อืม
โอ้ไม่มีใครกินน้ำเลยโอ้โห น้ำเยอะกว่า
เอาสดน้ำเยอะแล้ว
พวกอะไรพวกนี้ โอ้โห มันใช่ซดน้ำจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ไม่เหมือนซดน้ำเลย มันกินแต่ไก่ อันเนี้ยอันนี้พริกเยอะ
ต้องตัดแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ไหวแล้วว่ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
รอก่อน
นั่งรอก่อนแป๊บนึงนะคะลูกค้า
สุดยอด
โอ้นี่กินเข้าไปได้ไง
ทรายบอกไม่ไหวแล้ว
โอ้ย กินเข้าไปได้ไง โอ้พริกก็เยอะ
อร่อยเลย อ้าว
เหลือแค่คนเดียวนะคะทุกคน
อิ่มกันหมดแล้วทีนี้เอา เอาเลย กระดูกกองจูนพูนเลย พี่น้องกระดูกวะ อืมยังอะไรยังก๊อบก๊อบก๊อบเลย เสียงเอ็นมัน เดี๋ยวสะใจ กินให้มันสมกับต้มโดนพี่น้อง ต้มโดนครับ แล้วแล้วก็ โอ้ น้ำราดนะพี่น้อง ใส่สูตรน้ำราดไอ้ ปลากระพงหนึ่งมะนาวเลย รสชาติไม่ได้แตกต่าง แตกต่างแต่พริก พริกหลายกว่า ป๊อดกระดูกพี่น้อง กินจังไดนี่ กระดูกขึ้นหลายเนี่ย เอาอีกนิดหน่อยพี่น้องจ้ะ เล่นแล้วก็เหลืออยู่นะพี่น้องเนาะนี่ตอนนึงพี่น้องค่ะ มันใหญ่มันเป็นตอนใหญ่ๆ ลูกว่าบ่ไหวแล้วว่าสั่น ตอนใหญ่พี่น้องค่ะคลิปนี้กับพ่อสมิธพี่น้องเด้อก็ฝากขอบคุณขอบคุณ พี่น้องทุกๆคนเนาะที่เข้ามาติดตามเนาะรับชมคลิปเนาะ อาจจะมีประโยชน์แน่ไม่มีประโยชน์แน่นะพี่น้องเนาะ ก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อพี่น้องค่ะบ่นัวหัวมวนเนาะ ตาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอย่าได้แห้งเด้อมันสิเจ็บ <laughs> อีชอบบ่นัวหัวมวนค่ะพี่น้องค่ะส่งแซวเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อในคลิปเนาะถือว่าเป็น ลูกในบ้านบ้านในสวนนะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งแย่งกันไปตามประสานะพี่น้องนะ ลูกหลานก็ได้ อ่าสุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะสุดท้ายท้ายสุดค่ะฝากขอบคุณขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกทุกท่านทุกๆคนที่เข้ามา รับชมคลิปของ sawsouy Channel นะพี่น้องเนาะอาจจะบ่มีอย่างมากมายบ่มีอย่างบ่มีอย่างดีเด่นแต่ว่าก็เฮ็ดเพื่อ อยากเฮ็ดนะพี่น้องค่ะ บางครั้งก็อาหงอาหารก็อาจจะเป็นประโยชน์กับผู้เฮ็ดบ่เป็นนำก็มีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่มีหยังมากมายค่ะพี่น้องค่ะสูตรหนึ่งบักนาวเฮานี่ล่ะใส่บักพริกได้หลายเอา แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบพี่น้องเด้อชอบเผ็ดก็ใส่หลายชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวชอบเค็มก็ใส่เค็มเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีหยังมากมายบ่มีหยังสูตรตายตัวในอาหารอยู่กับเฮากินแล้วเฮาแซ่บ แต่ว่าฉันทำตามสูตรเธอแล้วทำไมไม่อร่อยมันบ่แน่นพี่น้องค่ะปากคนเฮาบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อะไรแต่เฮาสิปรุงเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า สูตรว่าเขาเฮ็ดอีหยังใส่อิหยังแน่แค่นั้นแหละพี่น้องค่ะแล้วก็ปรุงรสเอา เฮามักเค็มเฮาก็ใส่เค็มเฮามักหวานก็ใส่หวานมักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวพี่น้องเนาะ เฮาบ่มีสูตรตายตัวค่ะพี่น้องค่ะสูตรอาหารเฮาดัดสามารถที่ดัดแปลงไปเฮ็ดแนว ไปเฮ็ดแนวอื่นก็ได้ไปเฮ็ดแบบใดก็ได้จ้ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ความสะดวกสบายของเฮาเนาะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราเด้อพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณเพื่อนสุขทุกคนสวัสดีค่ะ